Toyota ครับประกาศเปิดตัว New Toyota Yaris ครับไม่ได้เหมือนในตัวที่เปิดตัวในญี่ปุ่นแต่อย่างใดนะครับผมใครที่คาดหวังเอาไว้คงต้องผิดหวังกัน แต่อย่างน้อยก็มีการ Minor Change นะครับปรับโฉมช่วงหน้าของตัวรถใหม่ เพื่อให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับมีการปรับราคาแล้วก็มีการปรับชื่อของรุ่นย่อยเล็กน้อย ใส่ฟังก์ชันทันสมัยเข้าไปอย่าง Toyota Safety Sense ครับใส่ฟังก์ชันที่เป็นครั้งแรกของรถ Eco Car เข้าไปใน New Toyota Yaris คันนี้ด้วย New Toyota Yaris ใหม่คันนี้นะครับจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นราคาด้วยกันครับ เริ่มที่รุ่น Entry ครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Sport ครับ หรือรุ่น Mid เดิมเนี่ย หกแสนเก้าพัน บาทนะครับผมส่วนรุ่น High เดิมเปลี่ยนเป็น Sport Premium ครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Sport Premium หลังคาดำครับ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท โดยในรุ่นใหม่นี้นะครับ นอกจากภาพลักษณ์ช่วงหน้าของตัวรถที่เราเห็นได้เลยว่ามีการเปลี่ยนไปนะครับของชุดไฟหน้าครับ จะมีความคล้ายกับ Toyota ในเจเนอเรชันนี้ครับ ตัวโคมไฟ แอล อี ดี ของเขาทั้งหมดนะครับ และไฟ Daytime Running Light จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับในตัว Toyota Altis ใหม่นะครับ มีการปรับดีไซน์รอบคันนิดหน่อยนะครับผมแต่ที่เปลี่ยนไปชัดเจนเลยเนี่ยคือช่วงหน้าของตัวรถนะครับ ตัวรถยังคงใช้เครื่องยนต์เดิมครับเบนซิน สี่ สูบ แถวเรียง สิบหก วาล์วครับ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรครับ ให้พละกำลังสูงสุด เก้าสิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ครับ เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ ครับ และอัตราสิ้นเปลืองของเขาเคลมไว้ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์รหัสที่เป็นของรุ่นที่มีการปรับโฉมมาก่อนหน้านี้ครับ ปรับโฉมเครื่องยนต์นะ สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะครับผม ซึ่งเป็นรหัสที่เปลี่ยนให้ Yaris ผ่านจาก Eco Car เฟสแรก เข้าสู่ Eco Car เฟสสอง นั่นเองครับ รายละเอียดฟังก์ชันต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาใน Yaris Minor Change ครั้งนี้นะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้ากันชนหน้าใหม่นะครับ แน่นอนว่ามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ด้วยเช่นกัน วงล้ออัลลอยครับ เป็นวงล้อดีไซน์ใหม่ครับ ไฟหน้าของเขามาพร้อมฟังก์ชันการเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติแล้ว มีระบบไฟ Follow Me Home ครับ หรือหน่วงไฟไว้ สามสิบ วิ หลังจากที่เราล็อกรถออกจากรถนะครับผมเพื่อให้แสงสว่างในขณะที่คุณกำลังจะเข้าบ้านนั่นเอง มีการปรับเปลี่ยนวัสดุภายในห้องโดยสารใหม่นะครับ ปรับเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มครับ ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี สอง ตำแหน่งเพิ่มมาให้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังแล้ว อันนี้ยอดเยี่ยมมากครับ ระบบปัดน้ำฝนครับที่กระจกจะเป็นแบบ Rain Sensor อัตโนมัติครับ กระจกมองหลังจะเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ มีระบบเตือนก่อนการชน และมีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนครับ ซึ่ง สอง ฟังก์ชันนี้เป็นหนึ่งในเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ครับ เป็นครั้งแรกของรถ Eco Car ที่มีฟังก์ชัน Lane Departure Alert เข้ามาครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่ๆเข้ามานะครับ มีการเพิ่มรุ่นหลังคาดำเข้ามา และปรับราคาจากรุ่นเดิมเล็กน้อยนั่นเอง ดีไซน์ของตัวรถนะครับ ด้านนอกจะเป็นโคมไฟใหม่ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนครับ ไฟหรี่ไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ไฟ Daytime Running Light มีการติดตั้งมาให้ในรุ่นนี้ครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟหรี่ท้ายเป็น แอล อี ดี Light Guiding เช่นเดียวกัน พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี เสาอากาศจะเป็นเสาอากาศแบบ Shark Fin Antenna ครับ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า และจะมีตัวเลือกของรุ่นที่เป็นหลังคา two-tone สีดำนะครับผมซึ่งจะเข้ากับชุดแต่งรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง และ diffuser ท้ายที่เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันครับ ภายในห้องโดยสารนะครับจะมีเบาะนั่งคนขับที่ปรับด้วยมือได้ หก ทิศทางครับ ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าจะปรับด้วยมือได้ สี่ ทิศทาง เป็นเบาะทรงสปอร์ตหุ้มผ้านะครับ ส่วนพวงมาลัยจะปรับได้แค่ สอง ทิศทางขึ้นลงเท่านั้นนะครับ โดยพวงมาลัยและหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ ตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิก มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยรวมถึงปุ่มควบคุมฟังก์ชันของโทรศัพท์ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ จอเรือนไมล์ครับผมเป็นจอแบบอนาล็อกนะครับ เป็นเข็มวัดความเร็วต่างๆ แต่ว่าจะมีจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วครับ ที่แสดง status ต่างๆของตัวรถเนี่ยอยู่ที่หน้าจอทางด้านขวาของเรือนไมล์รวมทั้งหมดนะครับ เครื่องปรับอากาศครับ ระบบปรับอากาศของรถคันนี้จะเป็นแบบอัตโนมัติมาแล้วนะครับ ระบบ Infotainment ครับ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม พร้อมเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ Micro เอส ดี Card รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth และมีลำโพงมาให้ถึง หก ตำแหน่งด้วยกัน ด้านระบบความปลอดภัยนะครับ จะมีทั้ง เอ บี เอส ครับ ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก อี บี ดี ระบบกระจายแรงเบรก บี เอ ระบบเสริมแรงเบรกครับ และแน่นอนว่ามีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง มีกล้องมองภาพขณะถอยจอด และเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง กุญแจเป็นกุญแจระบบกันขโมย Immobilizer นะครับ และมีการติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์ทั้งด้านหน้าด้านหลังของรถมาให้จากโรงงานด้วย ส่วนสีสันนะครับจะมีทั้งหมด แปด สีสันครับ โดยมีการเพิ่มสีฟ้าและสีขาวมุกเข้ามาเป็นสีใหม่นะครับ ส่วนรุ่นหลังคาดำครับผมจะมีให้เลือกสีสีสันนั่นก็คือ สีขาว สีแดง สีเหลือง และสีฟ้าครับ ที่ทั้งหมดจะมาพร้อมกับหลังคาสีดำนั่นเอง ราคาจำหน่ายกันอีกสักทีดีกว่าสำหรับ สองพันยี่สิบ New Toyota Yaris Minor Change ครับ รุ่น Entry ครับ รุ่นเริ่มต้น ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Sport ครับ หกแสนเก้าพัน บาท รุ่น Sport Premium หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Sport Premium with Black Roof หรือว่าหลังคาดำ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับ นอกจากนี้ครับ Toyota Yaris ใหม่ครับยังมาพร้อมกับชุดแต่งตัวเลือกพิเศษนั่นคือ Shadow Package และ Flash Package ครับเลือกความโดดเด่นแบบของคุณได้เลยนะครับโดยชุดแต่งนี้จะรวมเข้าไปในเงินผ่อนของคุณได้ด้วยนะครับผมซึ่งกรณีที่คุณผ่อนถึง เจ็ดสิบสอง เดือนเนี่ยจะตกครับ Shadow Package ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่วน Flash Package ครับผ่อนเดือนละ สองร้อยสี่สิบสาม บาทเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าใครที่จะรอ Toyota Yaris โฉมใหม่แบบที่เห็นในญี่ปุ่นแบบที่เห็นในยุโรปไม่ว่าจะเป็นตัว จี อาร์ ก็ดีหรือตัว Standard ก็ดีตัว Hatchback ก็ดีตัว Cross ก็ดีเนี่ย รอไปก่อนครับหรืออาจจะต้องใช้คำว่ารอไปเถอะครับเพราะว่านี่ครับ Minor Change มาแล้วนั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้เห็นรุ่นโฉมนั้นภายในปีนี้ปีหน้าแน่นอนครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ